วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมิคุชาแนลวันนี้ได้ข่าวว่าคนแถวโรงงานทิ้งขยะเขาเอาอะไรมาทิ้งก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ได้ข่าวว่าเป็นเครื่องสำอางนี่การป้องกันของโรคโควิดเพียงใส่แมสนะคะ เราจะหนีห่างจากโรคโควิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้พร้อมยัง ตอนนี้ก็มาถึงถังขยะแล้วเข้ามาเราก็เห็นเลยว่ามันคืออะไรอะ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปเอา เดี๋ยวกดคำว่าพักก่อนเดี๋ยวเราจะไปเอากล่องมาใส่เครื่องหนึ่งสองสามตอนนี้นะคะ เราก็ได้เอากล่องมาแล้ว เดี๋ยวเรา จะมาเก็บเครื่องสำอางอุ๊ยเจอแปรงทั้งสามด้านนะ อันนี้คือแปรงอะไรอะทุกคนอุ้ยฝุ่นเต็มเลย แต่ต้องไปทำความสะอาดก่อนที่เราจะใช้นะคะนี่ แปรงสามแท่ง ใส่ไปในกล่องเลย สวยมาก เดี๋ยวเรามาค้นดูกันอีกว่ามันจะมีกันอีกไหม นี่ อุ้ยอะไรอะทุกคนอุ๊ยรู้สึกเหมือนเด็กจรจัดอะทุกคน นี่อุ้ยอะไรอะทุกคนอุ้ยน้ำหอม มันอยู่ในถังขยะแล้วมันจะเป็นน้ำหอมได้ไงนะคะ ว้าว สวยมาก นี่ สวยเลยนะนี่ ก็เดี๋ยวเราอีก โอ้ my gosh ตกใส่ในถังขยะอีกอัน นี่คือเครื่องสำอางค้นพบ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย โอ้ย โอ้ยจะหาเจอไหมเนี่ย กูไม่เน่งเอ้ย <laughs> นี่ แล้วก็มีอีกไหม น่าจะไม่มีอะดูกล่องนู้นนะคะมีไหมนะคือ อุ้ยอะไรเนี่ยอาชิโดเหรอ เดี๋ยวเราไปดูตอนฉากสุดท้ายนี่นะคะอาชิโดทั้งนั้นเลยไม้คาดผมแล้วก็นี่ด้วยก็ว่ายาทาเล็บเราหายไปนะ นี่นะคะทุกคนยาทาเล็บ นี่นะคะยาทาเล็บ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรไปบ้างในนี้ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เก็บเครื่องสำอางที่อยู่ในถังขยะมาที่โรงงานอุตสาหกรรมเขาอันนี้ ตอนนั้นเราอยู่ในโรงงานเขาไง นี่ นั่นอะไม่ได้มันไม่ได้โรงงานอุตสาหกรรมหรอกนะ มันเป็นถังขยะคนข้างบ้านอะ มันน่าจะมีเครื่องสำอางมากมาย แต่ว่านี่เราก็เก็บมาแล้วหลายอย่างเลยแค่ดำนี่ มากมายอะไรกัน นี่เป็นไม้คาดผม นี่นะคะ เป็นไม้คาดผม นี่เป็นไม้คาดผมวางไว้ตรงนี้เลยสองทองแล้ว นี่จะเป็นสร้อยนะจะรีวิวของเด็กๆก่อน สร้อยมุกสวยมากเลยทุกคน สร้อยมุก อันนี้ก็น่าจะเป็นอายแชโดว์มันเก่าแล้วอะเราก็ยังเก็บมาเนาะ นี่แตกหมดแล้ว มีสองช่องที่อุ้ยแตกหมดเลยทุกคน เสียดาย นี่นะคะ สีม่วงยังไม่เป็นอะไรเลย นี่คืออายแชโดว์นะคะ มียี่ห้อมิสทีน อันนี้ไม่มียี่ห้อ แต่ว่ามันก็หลุดไปหลุมหลายหลุมแล้วนะ เนี่ย นี่มันเห็นกล้อง นี่ไง สวยไหม ทุกคน วาง วางค่ะ วาง อันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็ยี่ห้อมิสทีนเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะเป็นอายแชโดว์มันก็น่าจะแตกแล้วล่ะ มีสีแดงช่องเดียวเอง ที่เหลือก็แตก มิสทีน ก็อันนี้น่าจะเป็น นะก็เหลือแค่นี้เองอะทุกคน นี่ก็น่าจะเป็นน้ำหอมนะคะ นี่จะเป็นน้ำหอม นี่น่าจะเป็นน้ำหอมนะคะ สวยไหมคะเฮ้ยเรามาลองฉีดกันดูก่อน โอ้หอมมาก หอมมากเลย เออ นั่นแหละ หอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน อย่าไปสนใจเขาแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นแปรงนะ ที่เราเจออ่ะ ฝุ่นเต็มเลย อันนี้ เป็นแปรงทาตา อันนี้เป็นแปรงทาตา แปรงปัดแก้ม แล้วก็ อันนี้เป็นแปรงปัดแก้มนะคะ อันนี้เป็นแปรงปัดแก้มนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นครีมรองพื้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวต้องเขย่าก่อนนี้ อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ PA 50 บวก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  นี่นะคะ ก็จะเป็นครีมรองพื้น ต่อย นี่นะคะ เป็นครีมรองพื้นสีก็สวยนะ สีน่าจะเป็นเบอร์ 2 อ้าว ฝาไปไหน อ้าว อยู่นี่ นี่ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ นี่เป็นยี่ห้อนี้เลย เรามาดูผิวกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูผิวกันเลย
มองไม่เห็น
ทากันเลย อุ้ยมันก็ยังไม่เสียนะ อุ้ยผิวขาวอยู่ ดูจากข้างนี้กับข้างนี้ ข้างนี้จะดูใสสว่างกว่า อันนี้จะดำมาก อ่ะ ลิปสติก เรามาลองให้ทุกคนดูเลย มือ นี่ สวยนะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย แต่ที่รู้อะถูกแพงมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นรุดเหมือนกัน ยี่ห้ออะไรอะทุกคน ถ้าเกิดใครรู้เม้นต์มาด้านล่างด้วยนะคะ ว่ารุดอะไร น่าเกลียดน่าชัง นี่เหลือแต่ยาทาเล็บแล้วอ้าวยังมีอยู่รุดอันนี้ โอ้แข็งมากเลย อันนี้รู้สึกต้องทิ้งแล้วนะ อ่ะ ลองเฮ้ยก็ยังสวยอยู่ดีนะ สีเหมือนกันเลย ทาแล้วมันแสบมืออ่ะ นี่นะคะ สวยมากเลย อ่ะ เรามาลองยาทาเล็บกันเลย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เปิดแล้ว ของมันน่าจะดีอยู่นะ อุ้ยยังเยอะอยู่เลยทุกคน เยิ้มเยิ้มเย้มเย้มนี่ อ่ะ เราจะไม่ลองให้ดูนะคะ อ่ะ ต่อไป ลิปก็เป็นยาทาเล็บ นี่นะคะ เป็นเหลืออีก 2 อันสุดท้าย 3 อันสุดท้าย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วของ เห็นหน้าก็ด้วย นี่นะคะคือของที่เราได้มาทั้งหมดทั้งสิ้น เราจะเก็บไว้ใช้เอง เราไปตรวจมาแล้วก็ไม่มีของอันไหนเสียหายเลย แต่ว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมิคุชาแนล และอย่าลืมพลาดคลิปใหม่ๆของช่องมิคุชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ